Once upon a time.
ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งมั่นใจในความเร็วของฝีเท้าตัวเองมาก และมักพูดโม้โอ้อวดว่าไม่มีใครเทียบเทียมได้ จนวันหนึ่งเจ้ากระต่ายได้พบกับเต่า
เด็กๆ ทำอะไรกันอยู่
อ่านหนังสือนิทานให้น้องฟังอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวนะครับ กล้อง WIOT หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง จากทาง WATASHI นะครับ เป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับ มีชื่อภาษาไทยอีกชื่อหนึ่งว่าชื่อจันจ้านั่นเองนะฮะ ลักษณะตรงนี้ดูน่ารักนะครับ น่ารักแล้วก็น้ำหนักเบาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวกระต่ายเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับมีมุมก้มเงยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ แล้วก็สามารถหันซ้ายขวาเนี่ยได้ถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ ก็คือจริงๆก็รอบทิศแหละ ตัวนี้นะครับ สามารถใส่เมมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ วิธีการใส่เมมนะครับ ก็ดันนะครับ ตัวกล้องเนี่ยขึ้นได้เลย ก็จะมีช่องใส่เมมตรงนี้นะครับ และมีปุ่มรีเซ็ตนะครับ ในกรณีที่เราอาจจะตั้งค่าผิดนะครับ อะไรต่างๆ ก็สามารถรีเซ็ตได้นะฮะ เมมก็ใส่ตรงนี้เลยเป็นตัว เอส ดี card นะครับ มีลำโพงนะฮะ อยู่ที่ด้านข้าง ลำโพงด้านข้าง ดีไซน์สวยงามครับ กล้องนะครับ ชัดนะครับ อย่างคมชัดเหมือนเดิม ตัวนี้ผมว่าผมลองดูแล้วนะครับ ก็ดีกว่ากล้อง smart Wi-Fi รุ่นอื่นๆ หลายๆรุ่นที่อยู่ในท้องตลาดเลยครับ ตัวนี้ผมมองว่าสีภาพค่อนข้างจะมี contrast ที่ดีกว่านะครับ ให้สีที่สวยกว่า สมจริงกว่านะครับ รุ่นนี้แนะนำเลย กล้องรุ่นนี้นะครับ ถ้ามีหลายๆตัวเนี่ย เราสามารถเอามาติดนะครับ ในมุมต่างๆ แล้วก็สามารถดูออนไลน์พร้อมกันเนี่ยทั้งสี่ตัวพร้อมๆกันเลยได้เหมือนกล้องวงจรปิดที่เป็นเซตได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถหมุนดูได้ด้วย ซึ่งกล้องวงจรปิด ส่วนใหญ่จะหมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับ และยังสามารถบันทึกขึ้นไปยังคลาวด์ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจับความเคลื่อนไหวได้เหมือนเดิมเลยเหมือนรุ่น หนึ่งศูนย์สองศูนย์ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่เหมาะที่จะมีที่บ้านนะฮะ คนละตัว สองตัวนะครับ ก็มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ที่มีมีลูกนะครับ หรือว่ามีครอบครัวหรือมีสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็สามารถรักษาความปลอดภัยให้กับท่านได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ยังไงต้องขอขอบคุณมาก แล้วก็ติดตามชมในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ